สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับพาลูกค้านะครับ มาหาซื้อโม่นะครับ โม่95นะครับเดี๋ยวจะไปใส่ ZT 155นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ มาอยู่อู่ช่างนี้นะครับ ป่ามะคาบนะครับนี่เครื่องมือสองนะครับใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ ขายก็ตามสภาพนะครับก็ ดูเอาเองนะครับก็สภาพยังไงก็ ตัดสินใจซื้อเอานะครับ อันนี้จะเป็นล้อแท็กข้าวโพดนะครับ <laughs> ก็เล็กดีจัง เดี๋ยวจะไปถามช่างนี้ที่ว่ามันวงเท่าไหร่ เฮ้น่าสนใจไอ้ช่างน่าสนใจเนี่ยล้อเนี่ย วงเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยความสูงอ่ะ ความสูงของวงอ่ะกี่ เท่าไหร่ กี่เซน อ้าว <laughs> อ๋อมาเทิร์นเหรอ อันนี้ยางมือสองเนี่ยขายเหรอ เส้นเท่าไหร่เนี่ย เส้นละ100อ๋อนี่ครับยางมือสองก็มีนะครับเส้นละ100นะครับ ก็ นี่นะครับสภาพสวยๆนี่น่าจะเป็น80นะครับ ขุบเดินตามก็มีนะครับ นี่ แล้วก็ นี่จะเป็น เจ้าโลกนะครับ LM นะครับ เดี๋ยว มาดูนะครับ นี่เป็น RT 110นะครับ ก็สภาพก็โอเคนะครับแต่คงไม่ได้ติดให้ดูนะครับเพราะว่า มันไม่มีแท่นวางครับ110พามาดูโค้งหน่อยนะครับ นี่จะเป็นโค้งช้างเหล็ก โอ้ช้างเหล็ก ก็สภาพสำหรับนะครับคนต้องการเอาไปส่งสูบน้ำนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่างนี้หน่อยนะครับ โอ้ยขาดอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย นี่ฐานก็มีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ขายนะครับไดปั่นไฟนะครับ โอ้ กิโลเนี่ย ทำไรนะช่าง ทำไรอ่ะ
ถอดโม่ขาย
โอ้โหถึงก็ย่อยขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่ย่อย
<laughs> ย่อยทุกชิ้น
ย่อยทุกชิ้นนะ
อ๋อใครสนใจอะไรนะครับก็ รับย่อยหมด
รับย่อยครับ
รับย่อยนะครับเป็นตัวไม่ไปจะย่อยๆอย่างงี้ก็เอานะครับ <laughs> โอ้ตัวนี้95เนี่ย
ย่อยให้ยับครับ 95
สภาพนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ยช่าง
ตัวนี้ 8,000 บาทครับแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วครับเพราะขายโม่กินไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยเอาโม่อื่นมาใส่ไปก่อนเจ้ <laughs> นี่จะเป็นเจ้าบาลังนะครับ105เป็นรุ่นเฮดนะครับ เป็นหม้อต้มนะครับ รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าไปแปลงหม้อน้ำก็ได้แค่ซื้อหม้อน้ำมาใส่จบเลย
จบเลยฮะ
หม้อน้ำแล้วก็พัดลม
น้ำพัดลม
ติดไหมเนี่ยเครื่องเนี่ยช่าง
ติดครับขายแล้วครับ
ขายแล้ว
ขายไป 5,000 นี่แหละแต่เขา
เฮ้ย 5,000 มันก็ไม่แรงนะ
ไม่แรงขายไป 5,000
แหมนี่ได้มันเป็นหม้อต้มเลยเนี่ย
ขายคนไปเขาไปใช้หม้อต้มเงี้ยเขาไปดึงปั๊มอ่ะ
อ๋อ เขาไม่จำเป็นต้องใช้พัดลม
เขาอยู่กับที่ใช้น้ำผ่านเลยเงี้ย
อ๋อครับ โอ้โหแล้วรุ่นเก่าๆอย่างนี้ จะไปไหมเนี่ย
ไอตัวไหนครับ
เนี่ยพวกเนี้ยเคนดีเนี่ย
ขายไปแล้วครับ
ขายอีกแล้วเหรอ <laughs> ขายไหน
ขายผ้าไป
อ๋อพระไปทำอะไรครับ
เขาชอบ
อ๋อเขาชอบทรงอ๋ออนุรักษ์
ขายไปตัวแล้วนี่ก็ว่าไปตัว
อันนี้ปั๊มลมก็ขายนะครับ
เฮ้ย
นี่ฮะ
รู้ไว้ก่อน
<laughs> ขายไหมเนี่ย
ไม่ขาย ไม่ขาย
อ๋อแต่ผมเห็นอะไรวางๆผมก็ว่าขายหมดนะ
ญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่นนะครับอันนี้จะเป็นนะ เครื่องใหญ่เนี่ย105เอ้ยใช่เหรอ
85
หม้อกองน้อยอ่ะ
ก็จะโล85
ของ85ใช่ไหม ก็ดูใหญ่นะ ดูพอกันเลยนะกับเครื่อง105นะ
105อยู่นู่นพี่ขายตัวนู้น 14,000 ครับ
อ๋อนู่นนะครับตัวเมื่อกี้ที่ดูตรงนู้นนะครับ 14,000 แล้วไดนะขายป่ะ
ไดเหรอ ได
เอาไง
6,500
6,500อ๋อได 6,500เพราะ
5 โลครับขายเลยขายเลย
คือ พร้อมสาลี่เลย
ฮะ
พร้อมสาลี่อ่ะ
ของสาลี่ 8,000 บาทครับไม่ต้องต่อ
อ๋อ ไม่ต้องต่อเพราะต่อก็ไม่ให้
เอาจริงเลย ต่อไม่ให้แล้วครับ 8,000 ลากไปเลย
<laughs>
วางเครื่องโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย อันนี้อีทีไปยัง
410ครับ ขาย 11,000 บาทตามสภาพ
อ๋อ 11,000 บาทนะครับ นี่ทะเลทอง
7,000
7,000 7,000ขนาดสดนะครับ ในร้านมีอะไรบ้างอ่ะ โอ้เยอะเลยนะเนี่ยโอ้สต็อกอะไรเยอะเลยอ่ะ
บอกอะไรเยอะ บอกอะไรเยอะ
อ้าวอันนี้เป็นของ11เหรอ
ของ11ครับ
อันนี้โม่บอกราคาโม่หน่อยช่างถ้าเกิดว่ามีใครต้องการ
อันนี้ลูกละ 2,000 ครับ
โอ้2,000โอ้สวยกิ๊บเลยเนี่ย
มาเอาได้ครับ
ผ่อนได้ไหมช่าง
ผ่อนไม่ได้ครับ
<laughs> ผ่อนด้วยได้ด้วย
หลอกซื้อไว้หลอกซื้อเขาไว้
อ๋อหลอกซื้อเขาไว้ แต่ของเขาไม่รู้เลยอ่ะ
ของไม่รู้หรอก
เดี๋ยวโทรศัพท์มานะครับ <laughs> ไอที่กองนี่ขายไหมเนี่ยช่าง
ขายครับอะไรถอดนะ
เฮ้ย
นิพนธ์ ครับพี่
มันมีของ RT ยังไหม
ไม่มีครับ
ของ RT มันแตกต่างกันตรงไหน รู้ไหม
อาทีรุ่นไหนครับ
RT พวก RT พวก104พวกอะไรพวกเนี้ย
มันจะ ช่วงนี้มันจะแคบกว่าแล้วมันจะเป็นขีดๆเนี่ย
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นของยันมาเนี่ย
ยันมา
อ๋อเบี้ยวก็มีอ่ะ
ครับผมโอนไปแล้วนะนี่ ครับขอบคุณครับ
เท่าไหร่นะเบี้ยวของ ET เนี่ย
สัก200
เอ้กันเอง50 บาทได้ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อเดี๋ยวบอกราคาเลยช่างอันไหนข้ออะไรยังไงมั่งเผื่อมีคนสนใจนะ
โอ้อะไร
นี่แคม ET
มีทีปะ
อย่างเงี้ยถ้ายกอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะช่าง
ก็700 บาท
ไม่แพงนะ
100 บาท
700แต่ผมเคยซื้อของใหม่นะ1,000 กว่านะแคมเส้นเดียวเลย
อืม
ไอเนี่ย700แล้วอ่าง
อ่างอันนี้ เจ้าบัลลังก์1,500 บาทครับ
1,500นะครับ อันนี้ขายไหมช่าง
ขายยาวอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อไปขายเหรอ โอ้เอาเดี๋ยวอันนี้ก็มีเนี่ยครับก้านก้าน
การเลย
ET
เอ๊ะ ยันมา
เอา
แปด
เอ็นมา
เหรียญครึ่ง
พวกก้านพวก105อะไรมีไหมล่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นแคมอย่างเดียวนี่เท่าไหร่เนี่ย
ก็สัก400ครับขายเลยครับ
อ๋อ 400โอเค ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
โม่นี่ก็ขายเหรอ
ขาย2,000นะถึงแล้ว
อ๋อ2,000
ครับ
โอ้บางกิโลเนี่ยช่างยังอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องมาช่างนะจำได้เปล่า <laughs> อ๋อ16
16 โลครึ่ง
โลครึ่งนะครับ โอ้มีของเยอะนี่ยางนะครับ
ของเยอะ
ยางนี่ก็มีนะครับ
ตรงนี้ลงทุน
โอ้ช่วงนี้ช่วงลงทุน <laughs> นี่โมแอร์วินนะวินก็มีนะครับ โอ้มีเยอะ นี่นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับช่างนี้นะครับ โซนป่ามะคาบนะครับช่างเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อย
โทรนี่ครับนี่
มาทำบัตรมา
นี่เลยครับ
โอ้ไปสวยอ่ะ
สวยดิ 380
เดี๋ยว <laughs> นี่นะครับช่างนี้จัดให้นะครับ 0614767567 โอ้โหเจ็ดเยอะจังเลยช่าง
ชอบเลข7
<laughs> โอเคนะครับตามนี้นะครับ ก็นี่ครับพาพี่เข้ามานะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ